ค่ะ สวัสดีค่ะ เชฟนกนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ LaVitaSana ค่ะ
ครับสวัสดีครับก่อนอื่นอยากให้แนะนำตัวเองครับแล้วก็แนะนำนิดนึงว่าเราเอ่ออยู่ที่ไหนครับ
โอเคเอ่อสวัสดีครับ ผมนายณัฐรัตน์เหล่าทองนะครับ เป็น Estate and Wellness Manager ที่ LaVitaSana เขาหลักนะครับ ครับ LaVitaSana เขาหลักนะครับ เป็น Wellness Center แห่งแรกในพังงาและพื้นที่เขาหลักนะครับ ซึ่งเป็นในส่วนของพื้นที่ ที่ได้รับความนิยมในการท่องเที่ยวในพื้นที่ของพังงานะครับ LaVitaSana นะครับถูกสร้างขึ้นด้วยคอนเซปต์ของการ อยู่กับธรรมชาติหรือที่เรียกว่า living with the nature นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยในการดีไซน์ในการออกแบบพื้นที่และตัวอาคารนะครับ ส่วน อาคารส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้เป็นสีธรรมชาติที่เป็น earth tone นะครับ พื้นที่ต่างๆ จะประกอบไปด้วยพืชพันธุ์ไม้ที่เป็นสมุนไพรพืชสวนครัวนะครับ ที่ปลูกอยู่ในบริเวณต่างๆของสถานที่แห่งนี้นะครับ ถ้าลูกค้าที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมที่นี่ครับจะสามารถพบกับพืชผักสวนครัวต่างๆนะครับ พืชสมุนไพรที่เราใช้ในการทำอาหารและก็ทำผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ LaVitaSana เขาหลักนะครับ มีบริการนะครับ ทั้งหมด สี่ บริการกันในปัจจุบันนะครับ หนึ่ง คือห้องอาหารนะครับ ซึ่งเป็นในส่วนของ Wellness Cuisine ครับ สอง Clinic and Spa นะครับ สาม ในส่วนของ Mindfulness Center และ สี่ ก็คือในส่วนของ Conference Hall นะครับ ในส่วนของ Spa and Clinic ของเรานะครับ เป็นการให้บริการโดยบูรณาการในส่วนของความรู้ของแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนจีนนะครับ รวมถึงเรามีการให้บริการในส่วนของ ทรีทเมนต์สำหรับการผ่อนคลายให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้าหรือว่าแขกที่เข้ามาเยี่ยมเยียนที่คลินิกและสปาของเรานะครับ สามารถที่จะพบกับแพทย์ทั้งแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนจีน เพื่อตรวจสอบสุขภาพของท่านนะครับ ว่าปัจจุบันเนี่ย ท่านมีปัญหาด้านใดอยู่เกี่ยวกับร่างกาย มีสัญญาณโรค หรือว่าสัญญาณความผิดปกติของอวัยวะภายในด้านใดอยู่นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเราจะเรียกได้ว่าการให้บริการของเราเนี่ยเป็นในเชิงของ preventive medicine หรือว่าเวชศาสตร์ป้องกันนะครับ นอกจากในส่วนของ treatment ไม่ว่าจะเป็นด้านการแพทย์หรือว่าเพื่อการพักผ่อนแล้วนะครับ เรามีในส่วนของ facility ที่เป็นในส่วนของ thermal bath หรือ onsen นะครับ ให้บริการกับลูกค้าด้วย ซึ่งในห้องออนเซ็นของเรานะครับ เรามีทั้งบ่อร้อนและบ่อเย็นนะครับ ในการให้บริการ บ่อร้อนจะจะเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับ คนที่ใช้ เป็นออฟฟิศซินโดรมคนที่ต้องนั่งทำงานนานๆ เดินทางบ่อยๆนะครับ และเราก็มีในส่วนของบ่อเย็นนะครับ ซึ่งเป็นบ่อน้ำเย็นที่อุณหภูมิ สิบถึงสิบห้า องศานะครับ ในให้บริการสำหรับ นักกีฬาหรือผู้ที่มีปัญหาเรื่องการอักเสบของกล้ามเนื้อต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะครับมากๆเลยนะครับ ในส่วนที่สองนะครับก็คือ Mindfulness Center นะครับ อันนี้จะเป็นส่วนต่อยอดของคลินิกแอนด์สปานะครับ นอกจากเราดูแลเรื่องร่างกายแล้วเรายังดูแลเรื่องจิตใจของแขกผู้มาเยือนด้วย ใน Mindfulness Center นะครับ เราให้บริการในส่วนของโยคะ การนั่งสมาธิ แล้วก็การบำบัดด้วยเสียงนะครับ ทั้งสามกิจกรรมนะครับ จะมุ่งเน้นไปที่ ให้ผู้แขกผู้มาเยือนนะครับ ได้ทำการบำบัดจิตใจนะครับ ทำการนั่งสมาธิผ่อนคลายต่างๆนะครับ นอกจากนี้เนี่ยจากสาม สามกิจกรรมที่ผมกล่าวไปแล้วเนี่ยเรายังมีกิจกรรมที่เรียกว่า Natural Art หรือว่าศิลปะจากธรรมชาติให้บริการกับกลุ่มแขกผู้มาเยือนเพื่อทำกิจกรรมในการบำบัดแบบ self retreat นะครับ ก็คือบำบัดด้วยตนเอง ศิลปะนะครับถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถช่วยบำบัดจิตใจของผู้ที่เข้าร่วมได้นะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยด้วยตัวศิลปะที่เราใช้ในกิจกรรมนะครับ เรายังสามารถที่จะ นำทฤษฎีสี มา เรียกว่า reading เกี่ยวกับ สิ่งที่สะท้อนสภาพจิตใจของแขกณปัจจุบันอยู่ว่าเขามีความกังวลเรื่องใด มีตัวตนเป็นแบบไหนนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้ตระหนักแล้วก็ ทบทวนกับตนเองนะครับ อันเนี้ยเราจะไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่า ตัวแขกผู้มาเยือนเนี่ยจะเป็น มีปัญหาส่วนตัวอะไรยังไง แต่ว่าเราจะเป็นการอ่านสีที่ ใช้ในงานศิลปะเพื่อให้ตัวแขกได้ทบทวนตนเองนะครับ ในส่วนที่สามครับห้องอาหารนะครับ ห้องอาหารของ LaVitaSana นะครับ จะเป็นในรูปแบบของ Wellness Cuisine เรานำเสนออาหารในหลากหลายรูปแบบเพื่อสุขภาพของท่าน ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เป็นตำรับสุขภาพเลย อาหารตำรับตะวันตก อาหารตำรับเพอรานากันหรือว่ามาลายูผสมจีนนะครับ และสุดท้ายก็คืออาหารตำรับภาคใต้นะครับ อันนี้เนี่ยก็คือเรารองรับกับ ความหลากหลายในทางรสชาตินะครับ ให้กับคนผู้มาเยือนต่างๆนะครับ นอกจากอาหารคาวแล้วเนี่ยเราก็มีบริการในส่วนของเครื่องดื่ม แล้วก็เบเกอรี่ให้ด้วย นะครับ ในส่วนของเบเกอรี่เราก็มีทั้งที่เป็น wellness แล้วก็เป็นเมนูทั่วไปให้กับทางผู้แขกมาเยือนนะครับ ได้ ลิ้มรสกันนะครับ ซึ่งมั่นใจได้ว่าที่นี่เนี่ยอร่อยแน่นอนนะครับ ถัดไปครับในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนของ Conference Hall นะครับก็คือนอกจากเราจะรับแขกผู้มาเยือนแบบราย เป็นกลุ่มกลุ่มย่อยๆเป็นรายบุคคลเป็นคู่รักเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยครับเรายังมีบริการรองรับงานจัดเลี้ยงขนาดใหญ่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่สี่สิบคนห้าสิบคนหรือถึงร้อยคนถึงห้าร้อยคนอันเนี้ยเราก็สามารถที่จะรองรับการจัดเลี้ยงหรือการจัดประชุมนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับโดยคอนเซปต์ของเราอะครับ ในการจัดเลี้ยงเราก็คือจะเป็นเอ่อ less waste นะครับก็คือใช้เอ่อ ตาก่อเป็นการจัดงานแบบก่อเกิดขยะน้อยที่สุดนะครับของส่วนใหญ่ที่เราใช้ในการ present นะครับก็คือจะเป็นของที่เป็นการกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ โอเค นอกจากนี้นะครับเอ่อ นอกจากส่วนต่างๆที่เป็นจุดขายเป็น outlet ต่างๆของ LaVitaSana แล้วนะครับส่วนสุดท้ายเนี่ยเราได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับในการผลิต ผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะครับโดยเราได้นำความรู้จากงานวิจัยของทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับนำมาใช้ที่คลินิกแอนด์สปาแล้วก็นำความรู้บางส่วนนะครับมาอยู่ใน เมนูอาหารของเราด้วยนะครับและในอนาคตนะครับเราก็ได้มีการวางแผนร่วมกับทางมหาวิทยาลัยนะครับในการผลิตและจัดจำหน่ายนะครับทั้งจัดจำหน่ายให้กับแขกผู้มาเยือนแล้วก็จัดจำหน่ายให้กับธุรกิจท้องถิ่นหรือธุรกิจใกล้เคียงนะครับเพื่อสนับสนุนในส่วนของวัตถุดิบแล้วก็ความรู้องค์ความรู้ทางด้านสุขภาพของไทยครับ ในส่วนของความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในการร่วมกันวิจัยและพัฒนาและจัดจำหน่าย ผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะครับปัจจุบันเนี่ยตัวชูโรงของเราก็คือผลิตภัณฑ์ลูกประคบนะครับซึ่งส่วนผสมของลูกประคบที่เราผลิตอยู่ณปัจจุบันนะครับก็คือตัวขมิ้นชันทับปุดนะครับซึ่งตัวขมิ้นชันทับปุดนะครับถือเป็นขมิ้นชันที่มีสารโคคิวเมนสูงที่สุดในประเทศไทยนะครับได้การรับรองจากต่างชาติแล้วก็ถือว่าเป็นขมิ้นชันที่มีสารทำให้ ด้านสุขภาพที่ดีที่สุดนะครับอันเนี้ยเราก็นำมาใช้ใน ส่วนประกอบของลูกประคบของเรานะครับซึ่งเราก็ได้รับการตอบรับจากผู้มาเยือนหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านกลิ่นด้านรูปลักษณ์นะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยเราก็กำลังทำการ วิจัยและพัฒนาต่อยอดไปสู่ตัวอื่นเช่นกันนะครับและในอนาคตอันใกล้เราก็จะมีการจัดจำหน่ายในรูปแบบของการขายส่งหรือว่าโฮเซลให้กับต่างประเทศหรือว่าแม้แต่ในประเทศเองด้วยนะครับ
ครับแล้วก็อีกอันสุดท้ายอยากจะให้ โยงภาพว่าโครงการของเรากับ เอ ดับเบิลยู ซี เนี่ยมันมีความ เกี่ยวเนื่องกันอย่างไรก็ที่เมื่อกี้เราคุยกันว่ามันมันเป็นไปได้ในการที่จะเป็น role model ของที่อื่นที่ว่าการท่องเที่ยวแบบ wellness ที่เป็น holistic approach มันมันจะต่อยอด เอ ดับเบิลยู ซี ในภาพรวมยังไงอะไรเงี้ยครับ
ได้ครับ ในภาพของเอ่อ เอ ดับเบิลยู ซี หรือว่า Andaman Wellness Corridor นะครับ LaVitaSana นะครับ เราก็วางว่าตัวเราอ่ะถือเป็น role model ให้กับธุรกิจท้องถิ่นหรือว่าธุรกิจอื่นๆในละแวกนี้นะครับ ที่จะ นำเสนอในส่วนของที่เป็น holistic propose ด้าน wellness ออกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้วัตถุดิบท้องถิ่น การนำเอา สินค้าต่างๆภายในท้องถิ่นนะครับ มา blend เข้ากับสินตัวบริการและสินค้าของเรา ทั้งในรูปแบบที่เรานำของท้องถิ่นมาขายให้กับลูกค้าแขกผู้มาเยือนของเรา หรือการนำสินค้าท้องถิ่นมาปรับใช้อย่างเช่น เครื่องดื่มของเรานะครับ เรานำเอาข้าวไร่ดอกข่านะครับ มา blend เป็นชาสูตรพิเศษ signature ของเราเอง ซึ่งเนี้ยก็จะเป็นการเหมือนใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์สร้างมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในส่วนภาพถัดไปซึ่งเป็น vision ถัดไปในส่วนภาพที่จะไปกับทาง เอ ดับเบิลยู ซี ครับ อันนึงเราก็อยากให้มองว่าตัวเราครับ ในธุรกิจ wellness นะครับ มันสามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มเติมให้กับสิ่งที่มีอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของโรงแรม เรามีห้องที่จำกัดใช่ไหมครับ ในส่วนของ wellness ที่เกิดขึ้นเนี่ย เราสามารถเพิ่มมูลค่าจากจำนวนห้องที่เรามีได้ หรือถ้าเป็นในหน่วยย่อยเล็กๆ อย่างสปาทั่วไปในร้านอาหาร เราอาจจะนำในส่วนของความรู้จากทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ เพิ่มเข้ามาในเมนูอาหารของเราได้ อย่างถ้ายกตัวอย่างของ LaVitaSana เราใช้ขมิ้นชันในสูตรอาหารของเรานะครับ ในที่อื่นๆอาจจะมองเรื่องของดอกแครเรื่องของพืชที่อยู่ ละแวกร้านอาหารหรือว่าธุรกิจนั้นๆนะครับ ในการที่จะเอามาเป็นตัวชูโรงนะครับ หรือแม้กระทั่งสปานะครับ หรือว่าร้านนวดสุขภาพทั่วไปเนี่ย เพียงแค่เราเพิ่ม add บางอย่างนะครับ เข้าไปเนี่ยเราสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มเติมได้ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างง่ายๆในส่วนของการนวดสมุนไพรนะครับ อันนึงที่แพทย์แผนไทยของเรามีความรู้หรือว่าเป็นทรีทเมนต์ของแพทย์แผนไทยก็คือการทำพอกตาด้วยตัวยาสมุนไพรของแพทย์แผนไทยเองเนี่ยมันก็สามารถเพิ่มมูลค่าเข้าไปกับทรีทเมนต์ของการนวดสุขภาพได้ อย่างเช่นการนวดคอบ่าไหล่ไปแล้วก็มีการพอกตาไป นั่นหมายความว่าลูก ตัวธุรกิจเองครับสามารถที่จะใช้เวลาสมมตินวดคอบ่าไหล่สามสิบนาที แต่ได้มูลค่าเพิ่มสองทรีทเมนต์เลยทีเดียวนะครับ อันนี้เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการทำงานของเราและความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ จะเป็นส่วนช่วยเหลือ แล้วก็เป็นตัวอย่างเป็นไอเดียให้กับธุรกิจอื่นๆไล่ในละแวกใกล้เคียงในฝั่งอันดามันนี้นะครับ
อืมก็คือเราเอาความรู้ที่เราพัฒนามากับมอเนี่ยเอาไปต่อยอดไม่ว่าจะเป็นร้านสปาเล็กหรือไปจนถึงใหญ่ในขนาดโรงแรมเนี่ยเอาไปต่อยอดในการเพิ่มมูลค่าถูกไหมฮะ อ๋อ
ใช่ครับ คือต้องมองว่าอย่างนี้ครับ คือ ธุรกิจสุขภาพหรือว่า wellness นะครับ มันไม่ใช่เรื่องของการที่จำเป็นต้องอ่า ลงทุนเงินเยอะๆขนาดแบบ ภาพของ LaVitaSana ซะทีเดียว แต่มันคือการนำองค์ความรู้ที่เรามีครับเกี่ยวกับสุขภาพอะนำมาประยุกต์แล้วก็นำเสนอ เอ่อเป็นบริการหรือสินค้าให้กับลูกค้าถัดไปนะครับ อันเนี้ยจริงๆอ่ะมันสามารถที่จะใส่ไอเดียลงไปได้เยอะแยะอีกมากมายนะครับ ทั้งนี้เนี่ยเราเองอ่ะเราก็เปิดกว้างที่จะเป็น สถานที่ที่จะมีการจัดอบรมในอนาคตร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ เพื่อให้ความรู้เพื่อให้ไอเดียให้เกิดขึ้นในวงกว้างนะครับ อันเนี้ยก็ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับที่ได้รับฟังแล้วก็ได้ชม Presentation ตัวนี้ครับเข้ามาจอยหรือว่าเข้ามาเยี่ยมชมสถานที่นะครับ
โอเคงั้นสุดท้ายนี้อยากจะให้ฝากช่องทางการติดตามนะครับถ้าสนใจจะมาให้รับบริการเนี่ยมีช่องทางโซเชียลมีเดียหรือติดตามที่ไหนได้บ้างครับ
ได้ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเรามีในส่วนของเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ลาวิต้าซาน่าเขาหลัก ดอท คอม นะครับ Facebook LaVitaSana เขาหลักนะครับแล้วก็ Instagram นะครับ LaVitaSana เขาหลักครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เชฟนกนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ LaVitaSana ค่ะ เป็น Healthy Wellness Food ค่ะ เราอยู่ที่เขาหลักนะคะ ถ้ามาเขาหลักผ่านมาทางนี้อยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะ อยู่ตรงข้ามกับหนองมูลตะกั่ว สามารถเห็นได้ชัดเจนค่ะ เป็น ร้านอาหารแล้วก็เป็นศูนย์ wellness ทุกอย่างรวมอยู่ในนี้หมดเลยค่ะ ถ้าคุณผ่านมาคุณจะสามารถเห็นแล้วก็แวะเข้ามาได้เลยค่ะ ถ้าต้องการกินอาหารที่ได้สุขภาพแล้วก็ดูธรรมชาติไปด้วย ให้แวะมาที่ LaVitaSana ค่ะ อาหารที่นี่นะคะ หลักๆเราจะเน้นวัตถุดิบพื้นถิ่น วัตถุดิบพื้นที่ของจังหวัดพังงาเพื่อมาประกอบอาหาร อาหารในที่นี้ของลาวิต้าเรามี wellness เรามีเพอรานากัน แล้วก็เรามี Western cuisine ที่ผสมผสานทุกอย่างอย่างลงตัวค่ะ ทุกอย่างเป็นออร์แกนิก ที่ลาวิต้าเราจะมีทุกอย่างที่เราสามารถเลือกสรรเลือกคัดหาได้ที่นี่ มีทั้งสมุนไพร มีทั้งผัก แล้วก็ในส่วนของสมุนไพรหลักๆ ส่วนใหญ่เราจะรับมาจากชาวบ้านหรือว่าคนพื้นถิ่นพังงาค่ะ เพื่อเอามาปรุงอาหารทุกอย่างจะมีการคัดสรรที่ปลอดสารพิษค่ะ
ให้หาวัตถุดิบ ในท้องถิ่นคือในจังหวัดพังงา มีอะไรดีที่สุดนะครับรื้อฟื้นอาหาร ของจังหวัดพังงาของภาคใต้เรา
วันนี้เห็นเชฟบอกว่าเชฟจะมีเมนูพิเศษ ที่ที่เป็น special concept ของที่นี่ให้เราชิมใช่ไหมครับเป็นเมนูอะไรครับเชฟ
ใช่ค่ะ ตอนนี้จะเป็นพาสต้าจอแร้งค่ะ จอแร้งก็คือ เป็น เครื่องแกงของพังงา ตัวนี้จะมีขมิ้นเป็นส่วนผสมหลัก ส่วนตัวนี้เราจะเส้นพาสต้าเราจะทำมาจากขมิ้นที่อำเภอทับปุดค่ะ ซึ่งเป็นขมิ้นที่ดีที่สุดตอนนี้ เพราะว่าทับปุดมีดินแล้วก็มี ขมิ้นที่ว่า ให้วิตามินให้ทุกอย่างดีที่สุดค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าเราทำยังไงพาสต้าจอแร้งตัวนี้ค่ะ ช่องทางการติดต่อ LaVitaSana เขาหลักนี่ติดต่อได้สามารถดูทาง Facebook ทาง ไลน์ ทางเพจ แล้วก็ทางเบอร์โทรค่ะ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ
อืม
ตัวนี้จะมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลาค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะครับเชฟสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ